เอาละครับก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม The Henry Stickmin Collection นะครับผมไม่ใช่ Stickman นะ Stickmin โอเคมาอยู่ในบทที่ 2 แล้ว มาโจรกรรมขโมยเพชรครั้งที่แล้วติดคุกยังไม่เข็ดใช่ไหมเรามาขโมยเพชรกันอีกแล้วเหรอฮะ <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า
As the mayor,
ในฐานะนายกเทศมนตรี
I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit
ข้าพเจ้าขอประกาศว่า นิทรรศการโบราณคดีดูนิสได้เปิดแล้ว
open. Yes, thank you.
ครับขอบคุณครับ <laughs> เอาอีกแล้วนะ เห็นเพชรเป็นไม่ได้ เขาต้องลงมือ โอ้โหมันถึงก็ให้เลือกเลยว่าจะเปิดตรงกลางหรือว่าจะ stealth ออกไป ลอง stealth ก่อน stealth ก่อน แบบว่ารอบนี้เข้าไปหน่อย โอ้เราก็ต้องมาเลือกอีก โอ้โห สปริง <laughs> ผมว่าไอ้รองเท้าชิ้นนี้มันต้องมีประเด็นแน่ๆเลย Jumble Hopper เนี่ย <laughs> ลองดูสิ <laughs> ว่าแล้วมันต้องเด้งไปไหนไม่รู้ เอา ตก <laughs> ไอ teleport เนี่ยมันจะใช้ได้กี่โมงวะ ครั้งที่แล้วก็แบบมีประเด็นกับมันหลายเรื่องอยู่นะอ่ะลองดิ รอบนี้จะนี่เข้าไปได้ไหม ไปไหนอะ วัด <laughs> จะบอกแล้วโอ้ยตาย เก็บแทนเอารอดเหรอ เฮ้ย ได้เฉย ไอ้บ้า ปกติไม่เคยได้ โอเค เหรียญเหรอ เหรียญปืน หมัด <laughs> Falcon Punch แล้วยาล่องหน เฮ้ย เราต้องล่องหนเข้าไปดิ ว่ามันต้องมองไม่เห็นชัวร์เลย ตรงเนี้ย เราก็มองไม่เห็น เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> อะไรวะเหมือนแบบหาตัวเองไม่เจอเหมือนกันหรือเปล่ามึงจะบ้าเลยมึงหายตัวแล้วตัวเองก็หายไปด้วยเนี่ยนะแบบหาตามไม่ได้ เราโยนเหรียญเข้าไป
Oh, look, a penny.
ก็เหรียญนี่ What the fuck โคตรไวเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เรื่องเลย What โรยตัวลงไปตะขอ แล้วนี่ปืนอะไรวะเนี่ย Wormhole Rifle ไหนลองสิมันเป็นปืนอะไร เฮ้ย ปืน portal อ้าว เพชรลวกอ้าวเฮ้ย <laughs> แล้วก็ลวกอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆจะ โอ้โหแล้วโคตรยาวเลยอะไรวะเนี่ยแม่งล้อเกม portal ลองตะขอดิ เกี่ยวลงไป เกี่ยวมาดึงเอาตัวเราโรยลงไป เฮ้ยได้ด้วยเว้ย laser cutter กับ hammer เอาเลเซอร์ตัดดิเรามารอบเลนนะเว้ยเราจะให้เสียงดังไม่ได้ อ้าว เอา แล้วกัดตัวเองตาย <laughs> โดนตัดไม่มีเลือดเหรอ ไม่มีเลือดเราเป็น stickman เป็นตัวเส้นไงเอาค้อนทุบ ไอ้อะไรที่มันดูแบบว่าไม่น่า work มันดัน work ไว้เกมเนี้ยมันบนสตีน โอ้โหทุบแค่กล้องเดียวพังขนาดนี้เลย โอ้โห แล้วก็จะเอาไปยังไงเนี่ยทีเนี้ย เดี๋ยวนะเอาปืนใหญ่มา ปืนใหญ่ แผ่นไม้กับชีส ยิงแม่งเลย เฮ้ยจะทำงี้ โอ้โห <laughs> งง แผ่นไม้นี่ผมว่าดีดตัวไปชัวร์เลย มัน work จริงเหรอ
After that, they just up and arrested him.
หลังจากนั้นพวกเขาก็จับเขาไปเลยโอ้จริงเหรอ
Whoa, really? Yeah.
เฮ้ยเอาว่ะเรามีพวกด้วยมารอรับอยู่ โอ้โหผมรู้สึกว่ารอบนี้เหมือนว่า choice มันเยอะมากเลยเว้ยต้องกลับไปเล่นอีกหน่อยละ snap check อันนี้เพื่อนเราหรือว่าจะอยากกาดวะ กระโดด ทำอะไรเอา น่าตกใจนะที่เธอกระโดดได้ไกลมากขณะที่กำลังถือเพชรหนักๆอยู่เลย <laughs> มึงก็ ไรเฟิล เอามา ยิง เดี๋ยวนะมึงยิงไม่โดนเลยเหรอ เอ้ามุมมองบุคคลที่หนึ่งน่าจะยิงง่ายกว่าปะ แล้ว อันนี้มันมุมมองบุคคลที่สองไงแล้ว วัสติหักคอ มันง่ายขนาดนั้นเลยเอา คอใครกันแน่วะเนี่ย โอ้โห <laughs> บอกแล้วว่า ระวังบันได มีแค่ทางเดียวแล้ววะ คือไดมอนด์ แล้วเอาโดใส่อ๋อ <laughs> เอาเพชรทุ่มใส่หัวเพราะมันหนักเกินแต่มึงก็แข็งแรงเนาะ เฮ้ยแล้วผ่านง่ายๆอย่างนี้เลยโหอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นวะ ถามจริง เราได้มาแล้วหนึ่ง ending ผมสงสัยว่ามันน่าจะแบบว่า episode ละ3 ending แน่เลยแล้วดูสิแม่งคือ มีแบบฉากพลาดเยอะมากเลยเรากลับไปดูอันเก่าๆมาเริ่มตั้งแต่อันเนี้ยมัน teleport มันถูกใช่ไหม anti gravity cap หมวกต่อต้านแรงโน้มถ่วงเหรอ มันใช้ยังไงวะ อ๋อลอยขึ้นไปผมว่าลอยขึ้นไปจนแบบว่าไม่ได้ลงแน่เลยอันนั้นไง <laughs> โชคดีนะฉันอยากจะไปอวกาศมากเลยอ่ะมันโชคดีตรงไหนวะถามจริงไปอย่างเงี้ย ชิคเลปืนอะไรวะเนี่ย เลเซอร์อะไรสักอย่าง เฮ้ยเลเซอร์ย่อตัว อ้าว ไส้เดือนไม่ใช่เหรอ จะบอกนะหนีไส้เดือนอ่ะ ไม่ได้หนีแล้วน่าจะตายอยู่กับไส้เดือน Pickaxe ไปขุดเป็นไมคราฟเลย แม่งมี creeper จริง แล้วเข้ามาได้ด้วย
Yeah, so apparently there's something in that cake, and I used it to escape.
จะมีอะไรบางอย่างอยู่ใน เค้กนั้น เขาจะใช้ มันหลบหนีไป
And then I got fired. Pretty lame, huh?
แล้วฉันก็โดนไล่ ออกเหี้ยมากเลยใช่ไหม
Yeah, I don't really like this What?
ใช่ฉันไม่ค่อยชอบที่นี่เท่าไหร่
Please, shut up. Oh, <laughs> I was
หุบปากที่เธอได้ โปรด
just trying to have a conversation.
เฮ้ยอะไรอะมันต้องให้เลือกเลยว่าจะเอาไหนอะ
So
ระเบิด
I just...
เครื่องบินปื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 นยิงยิง อ้าว <laughs> แล้วดูหน้ามันเลย ระเบิดระเบิดปาไป เอา โอ้โหแล้วมึงก็ไวเกินกูแล้วไม่ระเบิดด้วยไงปาโดนเท้า ทำไมพวกเขาเก็บระเบิดไว้ในพิพิธภัณฑ์ล่ะ มันอาจจะไม่ระเบิดก็ได้ อะไรที่มันดูแบบว่าไม่ work มันดัน work ใช่ไหมไอเครื่องบินส้นตีน <laughs> มันน่าจะได้นะคนโอ้โหนั่นไง
So... I gotta warn some.
ฉันต้องไปเตือนใครบ้าง <laughs> เลี้ยวซ้ายหรือขวาอ้าว ไปตรงเลย <laughs> ก็คิดอยู่แล้วมันไม่น่าไปได้หรอกดูทรงละ มีแต่ต้องไปทางซ้ายว่ะ ไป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  งงอะดิงงอะดิอะไรเกิดขึ้นเลย เจอเพชรว่ะ แล้วมียามสองคน alien crowbar เดี๋ยว อันนี้ มึงแต่ละอย่างนะมึงล้อเกมที่กูคุ้นเคย ให้ตายเอาลองเอเลี่ยนก่อน ไปเข้าไป อ้าวไม่ให้มาแดกกู ดูเหมือนว่ามัน <laughs> จะไม่ทำตามคำสั่งนะโอเคไอเอเลี่ยนลองลูกบอลนี่ดิจับมัน <laughs> โหจะตีลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ทุย จะบ้าเหรอ ทีมมาโจ เกิดอะไรขึ้นวะ วัด โอ้ย โอ้โห เกมแคชเลยทีเดียว ลองเหตุนี้นี่ผมว่าต้องขยายร่างหรือมีพลังนั่นไงนั่นไง วะ ยิงกูไม่เข้าอ่ะดิ กูแข็งแกร่งไง ไข่อะไรวะเนี่ย ไข่นกไดโนเสาร์ มันก็เดือดเกิน work ใช่เหรอวะ อ้าว ทำอะไรกูวะเนี่ย ประเด็นคือสู้กับกูหรือว่าสู้กับนกวะเนี่ย <laughs> ยุ่นวายไปหมดเลย
Sir? You might want to come look at this.
ท่านครับ ท่านน่าจะอยากมาดูสิ่งนี้
I'm getting chaos readings at 10.6.
ผม กำลังจับสัญญาณความโกลาหลได้ที่ ระดับ
It's coming from the museum.
10.6 มันมาจากพิพิธภัณฑ์โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
My God. It's over 9?
It's over 9,000 ไปไม่ใช่ไม่ใช่
Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal.
ผมจะปล่อยให้จ่าตัดสินใจเรื่องนี้
Just hit one of those buttons to deal with this
กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งเพื่อจัดการสถานการณ์นี้
pressing situation. Who's Watching TV. Get back to work.
ใครกำลังดูทีวีอ่ะกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้ขอโทษครับหัวหน้าผมจะกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้ครับ อย่าอู้ดิเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ้าวเราต้องเลือกเหรอ โหผมรู้เลยคืออะไร รออันนี้ก่อนอันนี้คืออะไรหารศูนย์ เป็นไปไม่ได้ปะ1337หารศูนย์ หารศูนย์เป็นไปไม่ได้ อ้าว แล้วหายไปเลยคืออะไรวะ โทษทีนะฉันอยู่ในห้องน้ำอ่ะอะไรอ่ะ ทุกคนอยู่ที่ไหน อะไรกันวะเนี่ย นิวลงนิวเคลียร์ลงวู้ โอ้โห โคตรโหดเลย ลงจริงมาเนี่ย ตายปะ โห มันต้องลงนิวเคลียร์เลยเหรอคะอ้าวเราก็ตายด้วย ไอเครื่องจักรนี่คืออะไรวะ ลองดูสิ What อุ้ย อะไรวะเนี่ยหุ่นยนต์ โหเสียงเพลงก็โคตรดัง อะไรวะ ตัวเบลเลอร์เลย ทางออกอยู่นั่น ไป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 โห เสียงเพลงอย่างดังเลย อะไรกันวะเนี่ย แล้วเราไม่ได้เพชรเลยเราก็หนีออกมาอย่างเงี้ยนะได้ปะวะ สรุปเราไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เราหนีออกมาเฉยแต่ว่าเอ้ยเพชรมาเฉย what อะไรวะ โคตร มันก็โชคดีเกิน อะไรที่มันแบบว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้เนาะโอ้ โอ้ ลองมีอันนึงที่ยังไม่ได้ลอง ไอ้ liquid ficator นี่คืออะไรวะ ของเหลวอะไรวะ อย่าบอกไอ้วิชาทะลุกำแพงนั่นอีกแล้วเหรอ ไอ้ <laughs> วิชาทะลุกำแพงนั่นอีกแล้วเหรอ ทำตัวให้เป็นของเหลวทะลุเข้าไปข้างใน อ้าว แต่ประเด็นคือ <laughs> เราไม่ได้ทะลุเข้าไปไงเรามันทะลุลงไปพื้นโลก <laughs> คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะฮะ โอ้ย อะไรวะเกมถอดสมองเหลือไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ได้ลอง Falcon Punch ต่อยแม่ง
Falcon Punch!
อะไรอะฮะ <laughs> ปัญญาอ่อนชิบหายเลยแม่งปืนนี่ลองไปยังวะ ลองยิงดิ เอายิงไม่โดนแต่มันง่วง เอาแล้วมาโดนตัวเองตอนไหนวะอะทุยลอยตรงนี้นี่ drop ตัวลงไป ให้เดานะ <laughs> ลงไปแบบไม่มีอะไรนะขาหักชัวร์เลย อ้าว โอ้โห หนักกว่าขาหักอีกตกมาโดน หัวกระแทก คิดว่ามันจะ work จริงๆเหรอฮะ มันก็ไม่คิดว่ามันจะ work หรอก ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ มีอันนึงคือตรงนี้คือชีส ไอ้ plank อะได้ แต่ชีสเนี่ยคืออะไร กินชีสแล้วมีพลังหรือไง อะไร อะไรอะ จริงเหรอ คืออะไรวะ กูยังงงเลย กูก็งง กินไม่เห็นมีเชี่ยอะไรวะ <laughs> ก็นึกว่าจะมีพลัง เหลือแต่ไอ้ตรงแยกตรงนี้
I just
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยล่ะ ลองดูสิ มันจะเป็นยังไงวะ
so daft at all.
เฮ้ย มันเห็นเราเว้ย พอมันไม่ทำอะไรมันเห็นเว้ย <laughs> มีตรงนี้อันนึง crowbar ยังไม่ได้ลอง เพจเนี้ยคือ work crowbar คืออะไร เสียงอะไรวะ เสียงมันแก๊สเลย อ้าว อะไรวะน่ะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย คืออะไรวะ อะไรหล่นลงมา แล้วมีอันนี้อันนึง ดาวเทียมยิงเลเซอร์ลงมาแน่เลย ทำไมเลเซอร์หน้ามันตูดอย่างนั้นวะ เฮ้ย ยิงอะไรลงมา What the อ้าว แล้วหายหมดเลย <laughs> โอเค route นี้หมดไปแล้ว เหลือ route ที่แบบว่าต้องบุกไปตรงๆสินะ ใช่ไหม มันมีแบบว่าเนี่ย เราต้องลองบุกเข้าไปตรงๆ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ไงวะเนี่ย มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ มันเป็นสกูตเตอร์ อะไรวะน่ะ What the hell อะไรอะเตะอ้าวกดคลิกไม่ทันอ้าวไปแล้ว กดคลิกไม่ทัน อะไรวะ มาอีกรอบดิ กระโดด อ้าว เดี๋ยวกดไม่ติด โทษ โทษ เอาใหม่ เอาใหม่ จำ อ้าว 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 แล้วตัวเองก็ปิว <laughs> รถก็ไป คนก็ไป เด้ย คลิกเตะ เตะใครอะ แล้วเราก็เตะกาดไปด้วย ดี คุณได้กาดไปคนนึง มันดีเหรือวะ แล้วแรมคืออะไรวะ ชนเข้ามาข้างใน กูมาแล้วเว้ย นี่กูมาตอนหน้าเลย
Whoa.
กูไม่ได้ stealth
We got a breach headed towards the medieval section.
Roger that. We're preparing to engage, over.
มา โล่โล่โล่ โล่ทำอะไรไม่ได้ดิ อ้าว มาถึงเฉยเลย bucket ใส่กล่อง ใส่กล่อง ใส่ไม่ใช่กล่องดิ ตะกร้าหน้ารถ เอ้า <laughs> ไอ้บ้า มึงหนักงี้เลย ฉันขอให้นายสนใจวิชาฟิสิกส์มากกว่านี้นะ <laughs> แต่ไม่ดิ มึงว่ามึงกับกวนตีนมากกว่า ทอเคเบิล ต่อกับเพชรแล้วก็ลากไปใช่ไหมโอ เค
And after that, they just up and arrested him.
หลังจากนั้นพวก เขาก็จับเขาไปเลย
Whoa, really?
โอ้ จริงเหรอใช่
Yeah, that's when I decided I should probably get a different job.
นั่นแหละ ตอน นั้นฉันก็เลยตัดสิน ใจว่าจะหางานที่แตก
I figured night guarding is much less dangerous than driving a...
ต่าง ฉันคิดว่างาน เฝ้ายามกลางคืนมันอันตรายน้อยกว่าครับ กูไปแล้ว
Crap.
ติด2ดาวจะบ้า ตำรวจ เอาไม่ทันอ้าว ไม่ได้กดคลิกอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวยังไม่ได้ทันเลือกเลยอีกรอบนี้2ดาวเว้ย2ดาวกูเรียกว่า GTA กิ่งไม้กิ่งไม้
<laughs> Wait.
เดี๋ยวนะเพชรล่ะ เดี๋ยวนะตัวเองรอดแต่เพชร มีแต่ก้อนหินแล้วสินะ ไล่มา2คนจับกูไม่ได้หรอกก้อนหิน ทำอะไรอ่ะ
No, Johnny!
โอ้โหปาใส่ตำรวจเอาล่วงไปแล้ว
Officer down, repeat, officer down!
เจ้าหน้าที่ล่วงแล้วย้ำเจ้าหน้าที่ล่วงแล้วโอ้โห3ดาวแล้ว มันไล่อะไรขนาดนี้บับเบิ้ลบับเบิ้ล มึงเป็นไงล่ะกูได้โกคาร์ดบ่อยทำอะไรกูไม่ได้หรอก เป็นไงล่ะ กี่ดาวแล้ว4ดาวไหม ไปไหนวะเนี่ย สะพานสะพาน ทำไงอ่ะ
Sir, place your hands where I can see them. If you do not comply, I will be choice, sir.
รีบรีบรีบ
Eh? Bribery is a federal offense, sir.
อ้าว โอ้ตายกลางหัว ไม่ work หรอมันควรจะ work ดิแต่ว่ามันไม่ work ไง
Upon you.
หนีหนีหนี หนีไม่ทันแล้วรถไปอย่างช้า ฉันไม่คิดว่านายจะไปได้ไกลกว่านี้นะ เหลือแค่เพชรแล้วทำอะไรวะ
Forced to fire upon you.
เฮ้ย รอดว่ะเขี่ยเพชรลงไปแล้วก็ลงไปด้วย แต่รถพังนะแล้วเพชรไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่ เอาวะโยกหัวเลยแล้วเพชรมันไม่จมน้ำหรือว่ามันมาลอยได้ไงวะเนี่ย เกมนี้มันกาวบอกแล้วอะไรก็ไม่รู้อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้โอเคพอลี่ ending หมดแล้วเหลือแค่ไปเก็บตก พวกที่มันแบบว่ายังเหลือ choice เล็กๆน้อยๆอยู่ไอ้ตรงนี้ ถ้าผมไม่ทำอะไรเลยอะ <laughs> ผ่านไปเลย ฮอกฮอกเขาเรียกว่าดาบอะไรว่าดาบอัศวินเอา อะไรวะเนี่ยมันยากกว่าที่เห็นนะเนี่ย มันใช้ยากอะดิ อะไรเนี่ยลูกตุ้มมาลูกตุ้มปลาฟาด โอ้โห โอเคตรงนี้หมดแล้วเหลืออะไรวะเนี่ย ตรงนี้ถ้าไม่ทำอะไรเลยมันจะรอดไหมผมว่าไม่น่า รอดหรอกมีแค่รถเดียว
Put your hands up, boy. Don't move a muscle.
แน่โดนจับ ไม่มีเวลาให้ยืนเฉยๆนะ ตรงนี้อ่ะคืออะไรวะ สติ๊ก อะไรวะเอา อ๋อมันคือระเบิด sticky bomb ปะแต่มันติดมือตัวเอง <laughs> มันจะปาใส่รถเหมือน GTA ไม่ได้ไม่ติดมือตัวเองเฉยเลย ทำอะไรแล้วเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าน่าจะแบบว่าโดนจับโดนยิงนั่น ไงกลางหัว
Wave goodbye to your head, Waker.
Boom headshot <laughs> ล้อเลียนอันนี้นั่นเลยเหลือแค่ อันนี้แล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่
Hands where I can see them.
ทำอะไรมันน่าจะยิง
If you do not comply, I will be forced.
หัวเรา โห นี่คือแบบว่าไม่ปล่อยให้แบบ ทำอะไรเลยคือไม่จับไม่อะไรนะยิงหัวกูเต็มๆเลย <laughs> Do something <laughs> ทำอะไรสักอย่าง ก็ทำไปแล้วแหละ โอเคบทที่2ก็จบไปแล้วนะกับการขโมยเพชร ต่อไปก็จะเป็นบทที่3บทอะไรวะเนี่ยอยู่บนเรือเหาะ มันเหมือนอมองกุฎเลยผมว่าอมองกุฎเอามาจากเรือลำนี้แหละ ผมว่าใช่โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ